ราบรื่นขนาดนั้นก็ดีสิ ตอนนี้ทำได้เพียงค่อยๆเป็นค่อยๆไปเท่านั้น หานลี่กลับไม่ได้มองโลกในแง่ดีขนาดนั้น จึงเอ่ยตอบกลับอย่างราบเรียบ และในตอนนั้นเอง เสียงปังพลันดังสนั่นมาจากด้านหลัง หานลี่ไม่หันกลับมาก็รู้ว่า ไม้วิญญาณแม่เหล็กทองถูกสับล้มลงไปต้นหนึ่งแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้มีความตกตะลึงหรือลนลานใดๆ เพราะเวลานี้ห่างจากวิหารยักษ์เบื้องหน้าแค่ 20-30 จั้งเท่านั้น กระทั่งเขายังมองเห็นอย่างชัดเจนแล้วว่า เหนือประตูวิหารที่สูงขึ้น 20-30 จั้ง แขวนแผ่นป้ายประหลาดที่ดูเหมือนทำจากทองคำก็ไม่ใช่ ไม้ก็ไม่เชิงเอาไว้อยู่ ด้านบนมีตัวอักษรโบราณสีทองที่ถูกเขียนอย่างหวัดๆว่า วิหารคุนอู หานลี่ถอนหายใจออกมาเบาๆเฮือกหนึ่ง หลังจากลังเลเล็กน้อย ก็ควานหาขวดหยกที่บรรจุของเหลวหมื่นวิญญาณออกมาจากแขนเสื้อ พลางดื่มเข้าไปหยดหนึ่ง เดิมลมปราณที่สูญเสียไปเป็นจำนวนมากจากการต้านทานลำแสงแม่เหล็กสีทอง ก็ฟื้นฟูกลับมาจนเต็มเปี่ยมในชั่วพริบตา ลำแสงสีเขียวบนร่าง ประจุไฟฟ้าสีทอง เปลวเพลิงสีม่วงสว่างวาบขึ้นพร้อมกัน จากนั้นฝีเท้าของหานลี่ที่เดินตรงเข้าไปหาประตูวิหารก็เร็วขึ้น3ส่วน ใต้ดินชั้น7ในป้อมปราการมารของภูเขาขุนอู เสียงปริแตกก้องกังวานดังขึ้น ในที่สุดกำแพงผลึกที่ต้านทานคนประหลาดมารโบราณและพวกเอาไว้หลายเคอก็ถูกทั้ง3คนใช้สมบัติอาคมโจมตีจนแตกละเอียด ผลึกลำแสงค่อยๆหายไปทีละนิดๆ ไปกันเถิด กำแพงแห่งนี้คู่ควรกับเป็นสมบัติประจำพรรคของพรรคพระสุเมน คาดไม่ถึงจะขวางพวกเราได้นานขนาดนี้ คนประหลาดยื่นมือกวักออกไป เก็บกระบี่สีเงินเล่มเล็กที่กำลังโคจรอยู่เหนือหัวกลับเข้ามาในแขนเสื้อ
นานขนาดนี้ คนของสำนักพิษศักดิ์สิทธิ์ คงไม่ได้เอาสมบัติไปแล้วจริงๆหรอกกระมัง หลังจากที่อาวุโสตระกูลเยี่ยอีกคนหนึ่งเก็บไม้หยกขาวเข้าไปเช่นกัน ก็เอ่ยถามขึ้นอย่างกังวลใจ วางใจ ต่อให้ได้สมบัติวิญญาณสถานฟ้า แต่ก็ไม่อาจใช้ได้ในทันที ต่อให้พวกเขาได้สมบัติวิญญาณ พวกเราชิงกลับมาทันทีก็ได้แล้ว มารโบราณที่อยู่ด้านข้างเอ่ยด้วยสีหน้าราบเรียบ ไม่เลวที่อาวุโสหานกล่าวนั้น เป็นสิ่งที่ตาเฒ่าเตรียมการไว้อยู่พอดี หลังจากที่คนประหลาดหัวเราะออกมายกใหญ่แล้ว ก็ชิงเดินเข้าไปในประตูทางออกของชั้น7ก่อน หลังจากที่อาวุโสตระกูลเยี่ยผู้นั้นพยักหน้าเล็กน้อย ก็ทำได้เพียงเดินต่อไปพร้อมกับหัวเราะแห้งๆ ชั่วพริบตา ทั้งสามคนที่เดินผ่านบันไดหินมา ก็ปรากฏตัวขึ้นในห้องหินที่มีเขตอาคมส่งตัว มองเห็นเขตอาคมส่งตัวเล็กๆ สีดำและสีขาว ทั้งสามคนและคนของสำนักพิษศักดิ์สิทธิ์ต่างพากันตกตะลึงเช่นเดียวกัน ทว่าหลังจากที่มารโบราณกวาดตามองเขตอาคมทั้งสองซ้ายทีขวาทีแล้ว สายตาพลันหยุดลงบนเขตอาคมส่งตัวสีดำ ทันใดนั้นใบหน้าก็เผยสีหน้าตกตะลึงและคนดีใจออกมา เหตุใดถึงมีเขตอาคมส่งตัวสองอัน อันไหนคืออันที่ส่งตัวไปที่ชั้น 8 หรือว่าทั้งสองอัน ชายชราตระกูลเยี่ยเอ่ยพึมพำ แต่สายตากลับตกไปที่เขตอาคมส่งตัวสีขาว เพราะว่าก่อนหน้านี้คนของสำนักพิษศักดิ์สิทธิ์นั้นใช้เขตอาคมส่งตัวนี้ ยังมีไอวิญญาณหลงเหลืออยู่ ไม่ต้องเลือก ใช้อันนี้ก็ได้แล้ว มารโบราณจ้องเขม็งไปยังเขตอาคมส่งตัวสีดำ น้ำเสียงแปลกประหลาดเล็กน้อย ใช้เขตอาคมส่งตัวทางนั้นหรือ แต่คนของสำนักพิษศักดิ์สิทธิ์
เมื่อครู่ชายชราประหลาดคิดจะเอ่ยถามอะไร แต่มารโบราณที่ยืนอยู่ด้านข้าง กลับสะบัดแขนเสื้อเป็นสัญญาณ แขนมารสีดำสนิทข้างหนึ่ง สว่างวาบพุ่งออกมาจากแขนเสื้อ การเคลื่อนไหวรวดเร็วทำให้ชายชราสัมผัสได้เพียงเสียงลมที่มากระทบข้างใบหู ศีรษะทั้งศีรษะก็ถูกกรงเล็บมารที่เย็นเยียบข้างหนึ่ง กดลงบนส่วนบนของกะโหลก เอ๋ ภายใต้ความตกใจของชายชราทำได้เพียงร้องอุทานออกมาด้วยความตกตะลึงเท่านั้น หัวก็มีเสียงโพละดังขึ้น ถูกบีบจนเละราวกับแตงโมอย่างไรอย่างนั้น โลหิตสดๆ พุ่งสูงขึ้นไปสองสามฉือ แต่เช่นนั้น มารโบราณก็ยังไม่หยุดมือ ปากพลันเผยออกแทบจะในเวลาเดียวกันพ่นเปลวเพลิงมารสีดำสนิทกลุ่มหนึ่งออกมาอย่างรวดเร็ว ห่อหุ้มร่างกายไร้หัวที่ยังไม่ทันได้ล้มลงพื้นเอาไว้ ควันสีเขียวลุกโชนขึ้นท่ามกลางเปลวเพลิงมาร ชั่วครู่ศพของอาวุโสพลันกลายเป็นจุณ ทารกวิญญาณในร่างของเขาที่ถูกเกราะป้องกันลำแสงสีขาวห่อหุ้มเอาไว้ พลันปรากฏขึ้นท่ามกลางเปลวเพลิงสีดำ ทารกวิญญาณคนนั้นกอดอกแน่น ใบหน้าเล็กๆใสสะอาด หน้าตาตกตะลึงและลนลานจนทำอะไรไม่ถูก ท่านอาเจ็ดช่วยด้วย ทารกพยายามใส่ลมปราณเข้าไปในไม้หยกขาว พลางมองไปยังคนประหลาด และส่งเสียงร้องขอให้ช่วยด้วยเสียงแหลมอย่างสุดๆ ถูกเปลวเพลิงสีดำที่ห่อหุ้มเขาอยู่ทำให้ไม่อาจใช้เคล็ดวิชาหลีกหนีได้ แต่ภาพฉากที่แปลกประหลาดพลันปรากฏขึ้น คนประหลาดมองไปยังทารกของอาวุโส ตระกูลเยี่ย ที่พยายามดิ้นรนอย่างยากลำบากในเปลวเพลิงมารด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก คาดไม่ถึงว่ามีท่าทางจนตรอก ผลลัพธ์คือเกราะป้องกันรอบกายของทารกวิญญาณ ต้านทานอยู่ได้เพียงชั่วครู่ ในตอนที่เปลวเพลิงมารกำลังโหมแรงขึ้น ก็ถูกฉีกแยกออกเป็นสองส่วน จากนั้นเสียงกรีดร้องอันน่าเวทนาพลันดังขึ้น ทารกวิญญาณของอาวุโสถูกเปลวเพลิงสีดำแผดเผาจนหายวับไป วินาทีก่อนสิ้นลมของอาวุโสผู้น่าสงสารผู้นั้น ยังคงไม่อยากจะเชื่อว่าทุกอย่างนี้เกิดขึ้นกับตัวเอง แล้วสลายหายไปจากใต้หล้านี้ พร้อมกับความแค้นที่มีอยู่เต็มอก เหตุใดถึงลงมือตอนนี้ ไม่ได้ตกลงกันว่ารอให้ถึงขั้นสุดท้ายค่อยลงมือหรือ ในที่สุดคนประหลาดถึงได้เอ่ยปากออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชา ราวกับว่าไม่พอใจเล็กน้อย แต่เดิมคิดว่ารอให้ถึงชั้นสุดท้ายถึงจะเห็นเป้าหมาย แต่ที่นี่ข้าก็สัมผัสได้อยู่ถึงการดำรงอยู่ของมันแล้ว แน่นอนว่าไม่จำเป็นต้องให้คนผู้นี้มาคอยขัดลูกตาอยู่ข้างๆ นายท่านรู้สึกเสียใจอย่างนั้นหรือ มารโบราณเหลือบตามองคนประหลาดแวบหนึ่ง เอ่ยขึ้นด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก แค่ชนรุ่นหลังคนหนึ่งเท่านั้น มีอะไรให้เสียใจ คนประหลาดเงียบกริบไปชั่วครู่ ถึงได้เผยสีหน้าสลับซับซ้อนออกมาขณะเอ่ย สหายคิดได้เช่นนี้ก็ดี ขอแค่ช่วยร่างแยกของบรรพชนศักดิ์สิทธิ์ออกมาได้ ก็ให้ท่านบรรพชนศักดิ์สิทธิ์สำแดงเคล็ดวิชาลับถ่ายไอมารให้นายท่าน จากคุณสมบัติของนายท่าน อย่างน้อยที่สุดก็ทำให้สหายพัฒนาจนไปถึงระดับเทพแปลงได้ 7-8 ส่วนแล้ว มารโบราณเอ่ยอย่างรู้สึกพึงพอใจ เฮ้อ หากไม่ใช่เพราะเส้นตายใกล้เข้ามาแล้ว ข้าจะยอมหันหลังให้ตระกูลเยี่ย แล้วช่วยมารปีศาจอย่างเจ้าง่ายๆได้อย่างไร มารประหลาดส่งเสียงเหอะออกมา แววตาสว่างวาบไม่แน่นอน มารปีศาจ ถ้าหากนายท่านใส่ไอมารสำเร็จแล้ว วันข้างหน้าก็จะกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกเผ่าศักดิ์สิทธิ์ของพวกเรา ในแดนศักดิ์สิทธิ์ของพวกเรา มนุษย์ผู้บำเพ็ญเพียรที่กลายเป็นคนเผ่าศักดิ์สิทธิ์ในภายหลังอย่างเจ้า นับว่ามีอยู่ไม่น้อย มีอะไรต้องลังเล มารโบราณหยักมุมปากขึ้น พลางเอ่ยอย่างไม่ใส่ใจเลยแม้แต่น้อย
พูดพล่ามให้มันน้อยๆหน่อย รีบลงมือเถิด จะได้ไม่มีเรื่องที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น คนประหลาดดูเหมือนจะไม่อยากเอ่ยถึงเรื่องนี้อีก แวบหายไปยืนอยู่บนเขตอาคมส่งตัวสีดำ มารโบราณเห็นเช่นนั้น พลันหัวเราะออกมาอย่างเย็นชา สาวเท้า2 3 9ครู่ต่อมา คนประหลาดและมารโบราณก็มาปรากฏตัวในเขตอาคมอีกแห่งที่เหมือนกัน รอบกายมีแสงสีดำกระพริบวาบไม่หยุด ดูเหมือนจะมืดสลัว ที่นี่คือ เมื่อคนประหลาดหายจากการวิงเวียนแล้ว ก็มองไปรอบๆทันที ใบหน้าเผยสีหน้าตกตะลึงระคนสงสัยออกมา สหายมองขึ้นบนท้องฟ้าสักหน่อยเถอะ อยู่บนนั้น
มารโบราณที่อยู่ด้านข้างมีน้ำเสียงตื่นเต้นดีใจเล็กๆ คนประหลาดได้ฟังก็รีบร้อนมองตามไป ผลลัพธ์พลันตกตะลึง เห็นเพียงกลางอากาศสูงขึ้นไป100 กว่าจั้ง เขตอาคมต่างๆสว่างวาบไม่หยุด และตรงใจกลางของเขตอาคมเหล่านี้ เงาร่างสีดำราวกับภูเขาลูกเล็กๆลอยอยู่ตรงนั้นไม่ขยับเขยื้อน รอบกายถูกโซ่หนาๆสีดำสายแล้วสายเล่ารัดเอาไว้ และในเวลาเดียวกันก็ถูกยันวิเศษจำนวนมากแปะไปทั่วเรือนร่าง ใกล้ๆกับเงาสีดำยังมีกระจกทองสำริดที่พ่นเสาลำแสงสีเหลืองออกมาแขวนอยู่ กลายเป็นกรงขังขนาดยักษ์ห่อหุ้มเงาร่างสีดำเอาไว้อย่างแน่นหนา หลังจากคนประหลาดตระกูลเยี่ยผู้นั้นมองเห็นเงาร่างสีดำอย่างชัดเจนแล้ว ก็สูดลมหายใจเย็นเยือกเข้าไปเฮือกหนึ่ง รู้สึกตะลึงงัน
คาดไม่ถึงว่าร่างกายจะมีหัวเป็นหมาป่าสีเงินสองหัว สูงมากกว่า100 จั้ง ถึงแม้ว่ารอบกายจะมีเขตอาคม แต่ขนก็ยังเปล่งแสงสีเงินแวววาวออกมา ราวกับสร้างขึ้นจากเงินบริสุทธิ์ก็ไม่ปาน ทำให้ผู้คนที่เห็นแล้วรู้สึกเป็นเทพหมาป่ายักษ์ประหลาด แต่สิ่งที่แปลกประหลาดก็คือ หัวหมาป่าทั้งสองหัวหนึ่งยังคงเป็นสีเงินขาว อีกหัวหนึ่งตรงลำคอกลับเปลี่ยนเป็นสีดำเปล่งประกาย และถูกไอมารสีดำจางๆชั้นหนึ่งห่อหุ้มเอาไว้ บนศีรษะมีเขาสีม่วงเขาหนึ่งงอกออกมา เผยให้เห็นถึงความโหดเหี้ยมน่ากลัวเป็นพิเศษ เวลานี้ หัวหมาป่าที่ไม่เหมือนกันทั้งสอง ต่างหลับตาสนิท ดูเหมือนจะกำลังหลับลึกอยู่ ไม่รู้ว่าเพราะผลกระทบจากเขตอาคมหรือไม่ นี่คือร่างแปลงของบรรพชนศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าพูดถึงหรือ คนประหลาดขมวดคิ้วขณะเอ่ยถาม
ใช่แล้ว นี่คือร่างแปลงของบรรพชนศักดิ์สิทธิ์หยวนซาของแดนศักดิ์สิทธิ์พวกเรา ในแดนศักดิ์สิทธิ์ บรรพชนศักดิ์สิทธิ์หยวนซา จัดว่าติด1 ใน 5ของบรรพชนทั้งหมดในแดนศักดิ์สิทธิ์ แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ร่างที่แท้จริงของบรรพชนศักดิ์สิทธิ์หยวนซา แค่ส่วนหนึ่งของวิญญาณที่สิงอยู่กับปีศาจหมาป่าในแดนมนุษย์ตัวหนึ่งเท่านั้น แต่เช่นนั้นก็ยังไม่ใช่สิ่งที่ผู้บำเพ็ญเพียรระดับเทพแปลงธรรมดาธรรมดาจะเทียบเทียมได้ หากไม่มีการแทรกแซงจากแดนวิญญาณ สิ่งนี้คงไม่อาจมีอยู่ในแดนมนุษย์ได้อย่างแน่นอน ตอนนั้นบรรพชนศักดิ์สิทธิ์หยวนซาเองก็เป็น1 ใน 3ผู้นำของเผ่าศักดิ์สิทธิ์พวกเราที่ลงมายังแดนมนุษย์
มารโบราณเอ่ยอย่างหยิ่งพยอง บรรพชนศักดิ์สิทธิ์หยวนซา คนประหลาดเอ่ยพึมพำด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา พี่เยี่ย คุ้มครองข้าหน่อย ข้าจะสำแดงเคล็ดวิชาลับติดต่อกับจิตวิญญาณของบรรพชนศักดิ์สิทธิ์แล้ว ค่อยว่ากัน จู่ๆ มารโบราณก็หันหน้าไปเอ่ยเช่นนี้
ได้ เจ้าสำแดงเถิด คนประหลาดดูเหมือนจะทิ้งความกังวลไป แล้วตอบรับอย่างหลังจากได้ยินในทันที มารโบราณดูเหมือนจะรู้สึกวางใจในคนประหลาดอย่างเต็มเปี่ยม เมื่อเห็นเขาตอบตกลง สองมือพลันร่ายอาคมในทันที ไอมารสีดำสนิทกลุ่มหนึ่งพ่นออกมาจากร่าง ห่อหุ้มร่างของเขาเอาไว้ทุกกระเบียดนิ้ว ทันใดนั้นเสียงร้องคำรามต่ำๆพลันดังขึ้น เงามารสี่แขนสองปรากฏตัวขึ้นจากโครงกระดูก เงามารตนนี้สูงประมาณ2-3 จั้ง ร่างกายใหญ่โตแผ่ไอมารที่น่าตกตะลึงออกมา คนประหลาดถึงกับหน้าเปลี่ยนสีไปเล็กน้อย ขณะถอยหลังไป2-3 ก้าว จากนั้นมารโบราณพลันเปล่งเสียงไร่คาถาทุ้มต่ำที่ฟังไม่ได้สับออกมาในเวลาเดียวกัน แขนทั้งสีที่เต็มไปด้วยเกล็ดมารเปล่งประกาย ค่อยๆร่ายอาคม ผนึกเป็นสัญลักษณ์ต่างๆ ท่ามกลางไอสีดำ ราวกับการดำรงอยู่ของเทพมาร ถึงแม้ว่าคนประหลาดจะรู้สึกระมัดระวังจากสภาพแวดล้อมรอบๆด้าน แต่สองตาก็ยังจ้องเขม็งยังหมาป่ายักษ์สองหัวกลางอากาศ ดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่ หลังจากผ่านไปเป็นเวลาหนึ่งกาน้ำชา มารโบราณพลันหยุดไร่คาถาอย่างกระทันหัน อาปากกว้างพ่นโลหิตสีดำแดงกลุ่มหนึ่งไปกลางอากาศ ในเวลาเดียวกันแขนทั้งสี่ก็ชูขึ้น อาคมสีดำสีสายจมหายเข้าไปในโลหิตบริสุทธิ์แล้วหายลับไปอย่างไร้ร่องรอย ชั่วขณะนั้นโลหิตบริสุทธิ์พลันกลายเป็นอักขระสีดำประหลาดสว่างวาบแล้วสลายหายไปจากด้านบน แต่ครู่ต่อมาอักขระโลหิตนี้ก็ปรากฏขึ้นอย่างแปลกประหลาดบนศีรษะของหมาป่าสีดำ ทันใดนั้นเขาข้างนั้นก็เปล่งแสงสว่างวาบ เปลือกตาของหัวหมาป่าสีดำขยับไปมาเล็กน้อย ในที่สุดสองตาก็ค่อยๆหลืมขึ้น ลำแสงสีม่วงเจิดจ้าจนแสบตา ชั่วพริบตาก็ดูราวกับว่ามีพระอาทิตย์สีม่วงสองดวงปรากฏขึ้นพร้อมกัน ทำให้ผู้คนไม่มีทางสบตาตรงๆได้
มารโบราณและคนประหลาดกลับไม่รู้ว่า ในเวลาเดียวกับที่ร่างใหญ่ยักษ์สีดำหัวหมาป่าถูกปลุกให้ตื่นนั้น ในผนึกอีกแห่งใกล้ๆกันในวิหารนั้น ตลับเล็กๆสีเงินที่วางอยู่บนโต๊ะบูชา ก็พลันเปล่งแสงสีเงินสว่างวาบขึ้นเช่นกัน ราวกับว่ามีอะไรสักอย่างถูกปลุกให้ตื่นจากนิทราและเหนือกล่องสีเงินใบนั้น ก็มีไม้บรรทัดสีเขียวมรกตยาวครึ่งฉือลอยขึ้นมา ค่อยๆหมุนวนไปมาไม่หยุด เปล่งลำแสงวิญญาณออกมา ห่อหุ้มกล่องที่อยู่ด้านล่างเอาไว้อย่างพอดิบพอดี